อายฉันอาย
วันนี้กูมีการ์ดแต่งงานมาให้มึงสองคนเว้ย
โอ้ยักษ์แต่งงานแล้วเหรออ้าวแล้วเมื่อไหร่จะถึงคิวมึง
อายฉันอายแค่เธอมองมาสักที ฉันก็เวอร์
นี่ไงเพื่อนเขาอยู่คนเดียวไปขอเบอร์ดิ
เราอยากได้เบอร์เขาอ่ะ
เฮ้ยแต่อันนี้มันขาโหดขาโหด
นี่จะลองพยายามเดาใจของเธอก่อน
กูอ่ะไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วเรื่องนี้
เออ
นี่จะลองพยายามเตรียมใจเข้าไป
บ้าโรคจิต
ให้เธอรู้
เฮ้ย
Oh, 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 oh. Whoa. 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 Oh, oh, oh. Whoa.